ต้องบอกว่าการเป็นหนี้เยอะไม่ใช่ปัญหานะครับแต่ไม่มีแผนต่างหากที่ทำให้คุณไม่รอดก็แปลว่าถ้าคุณมีหนี้เยอะแต่คุณมีแผน คุณจะรอดนะครับคุณอาจคิดว่าการเป็นหนี้เยอะเกินกว่าจะแก้ไขได้แต่เอาจริงๆนะต้องบอกว่าหนี้ไม่เคยเป็นปัญหานะครับแต่การไม่มีแผนนั่นแหละมันคือปัญหา นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นหนี้เยอะไม่ต้องกังวลวันนี้เราจะมาดูกันว่าการที่คุณมีหนี้เยอะๆแล้วคุณมีแผนเนี่ยคุณจะสามารถรับมือกับการเป็นหนี้ได้นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆที่ฟังผมอยู่เนี่ยต้องบอกว่าส่วนใหญ่จะเป็นหนี้กันนะส่วนน้อยที่ไม่เป็นหนี้แล้วฟังผมก็มีนะ ต้องบอกว่าการเป็นหนี้เยอะไม่ใช่ปัญหานะครับแต่ไม่มีแผนต่างหากที่ทำให้คุณไม่รอดก็แปลว่าถ้าคุณมีหนี้เยอะแต่คุณมีแผน คุณจะรอด นะครับคุณอาจคิดว่าการเป็นหนี้เยอะเกินกว่าจะแก้ไขได้แต่เอาจริงๆนะต้องบอกว่าหนี้ไม่เคยเป็นปัญหานะครับแต่การไม่มีแผนนั่นแหละมันคือปัญหา นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นหนี้เยอะไม่ต้องกังวลวันนี้เราจะมาดูกันว่าการที่คุณมีหนี้เยอะๆแล้วคุณมีแผนเนี่ยคุณจะเขาเรียกว่าไงคุณจะสามารถรับมือกับการเป็นหนี้ได้นะครับคนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับแก้หนี้หลับตาเดินคือไม่มีแผนต้องบอกว่าอย่างนี้ครับผมเห็นคนเยอะนะครับที่อยากจะหลุดหนี้แต่ก็คุณไปใช้วิธีที่ระบบมันให้คุณใช้ แล้วคนที่มันคิดระบบให้คุณเป็นหนี้มันอ่ะ แล้วมันจะวางระบบให้คุณใช้หนี้มันอ่ะ คุณจะแก้ปัญหาจากระบบที่มันออกแบบได้ไหมล่ะช่องผมเนี่ยหลายคนถึงฟังแล้วแบบฟังแล้วไม่ถูกจริตนะเพราะผมอ่ะ ไม่ไปแก้หนี้ตามระบบที่ไอ้คนวางระบบมันออกแบบให้คุณ <laughs> เข้าใจป่ะ คุณเป็นหนี้เขาเนี่ย มันมีระบบ ให้คุณมาเข้าอยู่ในวังวนแห่งความเป็นหนี้แล้วมันก็จะมีระบบแก้หนี้ของมันแต่ถ้าคุณไปใช้ตามระบบแก้หนี้ของมันน่ะคุณจะไม่มีทางหลุดพ้นเอ้าผมกล้าการันตี นะหลายคนที่หลุดพ้นจากหนี้ด้วยระบบของเขาเองได้เนี่ยน้อยมากผมให้ไม่เกิน 20% นะส่วนใหญ่จะไม่ใช้วิธีที่ระบบออกแบบมาให้เราแก้หนี้ นะครับเช่นอะไรบ้างครับ จ่ายหนี้ไม่ไหวจ่ายขั้นต่ำไปก่อนไหม เดิมบัตรเครดิตให้ผ่อนกันขั้นต่ำ 10% ของวงเงินนะพอโควิดมาก็ลดเหลือ6ปีนี้เป็น 8% ปีหน้าจะต้องขึ้น10อาจจะไม่ขึ้นเพราะเศรษฐกิจไม่ดีก็เป็น 8% ไปก่อนแปลว่าอะไรฮะแปลว่าคุณก็จะเป็นหนี้ไปตลอดชีวิตนะหรือบางคน เป็นหนี้แล้วไม่กล้านะไม่กล้าที่จะเจรจาหนี้กับเจ้าหนี้กลัวเจ้าหนี้ ผมบอกว่ามีเยอะหลายคนคือบางคนเนี่ยผมบอกว่าเฮ้ยพี่แม่งเป็นระดับเงินเดือนหลายแสนเนี่ยผมถามจริงเหรอพี่เงินเดือนขนาดนี้พี่เป็นหัวหน้าใช่ไหมใช่ครับพี่มีลูกน้องกี่คนเนี่ยโอ้ผมมีลูกน้องในสังกัดผมประมาณ20กว่าคน แล้วพี่ไปกลัวไอ้เด็กทวงหนี้ที่มันมาทวงหนี้พี่ทำไมวะเนี่ยไอ้เด็กที่มันมาทวงหนี้พี่นี่มันก็คือระดับเด็กๆอ่ะพี่ไปกลัวมันทำไม นะพี่ไม่มีจ่ายเขาไม่ได้แปลว่าพี่ผิดนะเราก็คุยกับเขาได้ไม่ต้องไปกลัวนะข้อแรกคือ นะเอาไม่ใช่ข้อแรกนะเอาเป็นว่าการที่เราเป็นหนี้เนี่ยแล้วเราอยากจะหลุดออกจากระบบเนี่ยแต่ถ้าเรายังแก้ปัญหาตามระบบที่เขา มีวิธีการตามระบบมาให้เราแก้เนี่ยมันจะแก้ยากนะครับต่อมาคือคุณอย่าไปกลัวเจ้าหนี้อะไรให้มันมากมายนัก นะครับอย่าไปกลัวเยอะ หรือบางคนเนี่ย ไปรอหวังลมๆแล้งๆนะจากภาครัฐเนี่ยไม่มีข่าวเดี๋ยวจะลบประวัติเครดิตบูโรเดี๋ยวจะลดหนี้ให้คนเกิน 100,000 ไม่เป็นหนี้ต่ำกว่า 100,000 อะไรเงี้ยอย่าไปคาดหวังแบบนั้นนะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าความจริงของระบบการเงินเนี่ยที่เขาไม่อยากให้คุณรู้อะนะผมไม่ค่อยจะชอบใช้คำนี้เลยมันดูยังไงไม่รู้นะต้องบอกว่าระบบเนี่ยมันไม่ได้ออกแบบมาให้คุณหลุดหนี้นะครับแต่ระบบการเงินเนี่ยนะผมเคยทำคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วไม่แน่ใจออกไปก่อนหน้านี้นานหรือยังนะแต่ผมอัดพร้อมๆกันนะต้องบอกว่าระบบการเงินเนี่ยมันเป็นระบบที่อยากให้คุณเนี่ยอยู่ในระบบการเงินไปเรื่อยๆนานๆคือเขาเรียกว่ากับดักหนี้เขาอยากให้คุณเป็นหนี้ให้นานที่สุดนะเพราะอะไรครับเพราะหนี้ของคุณคือรายได้ของเขาแล้วใครจะอยากให้คุณหลุดออกจากระบบล่ะเขาก็ให้อยู่คุณนานๆไปเรื่อยเพราะคุณยิ่งอยู่นานเท่าไหร่มันก็ยิ่งสูบเงินจากคุณไปเยอะแล้วคุณอย่าลืมนะเป็นหนี้เนี่ยระบบการเงินเดี๋ยวผมจะทำคลิปอีกคลิปหนึ่งให้ฟังว่ามีหลายคนถามผมว่าเฮ้ยพี่อู๋ทำธุรกิจอะไรดี เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าธุรกิจอะไรดีนะธุรกิจที่ผมก็ทำอยู่นะครับเอาเป็นว่าเจ้าหนี้ทั้งหลายในระบบธนาคารหรือสถาบันการเงินเนี่ยเขาอยากให้คุณอยู่ในระบบของเขาให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ผมมักจะบอกเสมอว่าเราเนี่ยเป็นเพียงแค่นะ ผมเคยยกตัวอย่างนะเป็นเหมือนกับอ้อยเคยกินไหมอ้อยสมัยนี้ไม่ค่อยมีขายแล้วที่เป็นรถเข็นน่ะอ้อยแล้วมันก็มาหั่นหั่นหั่นเป็นท่อนๆอ่ะไม่มีขายแล้วมั้งตอนเนี้ยนะคุณก็เคี้ยวอ่ะเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวแล้วก็ดูดน้ำจุ๊บจุ๊บจุ๊บจนน้ำแม่งหมดแล้วคุณก็คายทิ้งอ่ะนั่นแหละเหมือนกันนะคุณเป็นอ้อยแค่ชิ้นหนึ่งแค่นั้นแหละเมื่อไหร่ที่เขากินเคี้ยวจนน้ำมันไม่เหลือแล้วอ่ะมันไม่เหลือความหวานของน้ำแล้วเขาก็คายคุณทิ้งนะครับคุณจ่ายหนี้เขาไปเรื่อยๆจนเขาสูบเลือดสูบเนื้อคุณจนจบ ทรัพย์สินมีเท่าไหร่ขายจนใช้หนี้หมดหรือไม่หมดก็ตามเขาก็ขายทิ้งนะถ้ายังสูบจนหมดแล้วยังไม่หมดหนี้เขาก็ฟ้องคุณต่อแต่ถ้าสูบจนหมดแล้วคุณหมดหนี้ดีก็เขาก็ปล่อยคุณไป <laughs> นะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าถ้าคุณจะคิดวิธีรอดแบบเดิมๆเนี่ยนะเลิกฝันบอกเลยว่ามันไม่ work นะครับเพราะคุณกำลังใช้เครื่องมือของระบบที่มันออกแบบระบบมาให้คุณเป็นหนี้คุณไปใช้เครื่องมือของเขาไม่มีทางจบต้องบอกว่าอย่างนี้ครับแล้วแผนหลุดหนี้นะครับมันมีหน้าตาแบบไหนเดี๋ยวเราจะบอกกันนะผมต้องบอกว่าแผนหลุดหนี้นะต้องเริ่มจาก3อย่างนี้อย่างที่1นะครับคือ1เนี่ยคุณต้องมองให้ทะลุไปเลยว่าหนี้ไหนควรจ่ายหนี้ไหนไม่ควรจ่าย แต่จริงๆทุกหนี้ควรจะจ่ายแต่ว่าคุณต้องพุ่งเป้าไปที่เงินที่คุณมีเนี่ยให้มันตรงเป้ามากที่สุดนะครับคืออันดับแรกเลยเนี่ยนะแปลว่าเนี่ยคุณต้องมานั่งแบ่งกลุ่มของเจ้าหนี้ก่อน เวลาที่เราแก้หนี้เนี่ย มันจะคนส่วนใหญ่ที่แก้หนี้จะเป็นคนที่มองมุมผิด หลายคนลูกค้าผมจะพูดเสมอว่าเนี่ยเดือนนึงเนี่ยพี่ต้องหาเงินให้ได้เดือนละ 800,000 ถึงล้านหนึ่งเพราะว่าพี่มีภาระหนี้ที่ต้องจ่ายเดือนละประมาณล้านเอาสมมตินะทำธุรกิจ หลายคนบอกว่าบ้าเป็นหนี้อะไรเดือนละล้านจริงๆบางคนที่ทำธุรกิจวงเงินเยอะๆ volume เยอะๆเขาผ่อนเงินเดือนเป็นล้านหลายล้านด้วยเอาว่าสมมติลูกค้าอยู่รายหนึ่งเขาบอกว่าเขาต้องหาเงินให้ได้เดือนละ1ล้านเพื่อชำระหนี้เขาตั้งโจทย์ผิดครับคุณตั้งโจทย์แบบนั้นไม่ได้ นะ ใน1ล้านที่ต้องชำระหนี้ใน1เดือนอาจจะมีเจ้าหนี้อยู่ประมาณ10รายแล้วกันสมมติตั้งโจทย์เลยว่าทำยังไงก็ได้ต้องมีกำไรเหลือหรือไม่มีกำไรก็ตามคุณต้องมีเงินเหลือไปจ่ายเจ้าหนี้ให้ได้เดือนละ1ล้านแต่ด้วยภาวะเศรษฐกิจแบบนี้หรือภาวะเศรษฐกิจแบบไหนก็ตามคุณไม่สามารถขยายยอดขายได้ไม่สามารถเพิ่มยอดขายได้ทุนก็น้อยลงไปเรื่อยๆเพิ่มยอดขายก็ไม่ได้นะกำลังซื้อมันหดหายกันไปหมดภาคธุรกิจมันฝืดเคืองกันไปหมดแปลว่าคุณจะเพิ่มยอดขายหรือเพิ่มยอดบริการที่คุณจะได้รับไม่ได้แต่คุณไปตั้งโจทย์ไว้ว่าคุณจะต้องหาเงินให้ได้เดือนละ1ล้านเพื่อชำระหนี้อันนี้คือผิด นะครับคุณเลิกลืมตัวเลขนั้นทิ้งไปเลยนะแล้วคุณมามองความเป็นจริงว่า ธุรกิจคุณหรือบริษัทคุณตอนนี้ มียอดขายหักต้นทุนแบบประหยัดประหยัดสุดๆแล้วนะ ประหยัดสุดๆแล้วก็ขยันสุดๆเหมือนกันขยันสุดๆคือขยันหารายได้เข้า ประหยัดสุดๆคือลดต้นทุนให้ได้น้อยที่สุดแล้วคุณเหลือเงินเท่าไหร่นะครับ หักเงินเดือนค่าใช้จ่ายลูกน้องที่ประหยัดแล้วลดทุกอย่างนะค่าใช้จ่ายครอบครัวก็ต้องลดแล้วเหลือเงินอยู่ก้อนเนี้ยก้อนหนึ่งอาจจะแค่ 300,000 ก็ได้นะเอาเงิน 300,000 เนี้ยไปผ่อนธนาคารเท่าที่มันเหลือหลายคนบอกอ้าวแล้วอีก 700,000 น่ะจะเอาที่ไหนไปผ่อน ก็ช่างแม่งก่อนนะคุณต้องปรับโครงสร้างหนี้ตามกระแสเงินสดที่มันเกิดขึ้นจริงหลายคนบอกมันทำได้เหรอทำได้ผมทำอยู่นะแต่ถ้าเกิดคุณไปตั้งโจทย์ว่าคุณจะต้องจ่ายเขาเดือนละล้านไปเรื่อยๆถามว่าทำได้ไหมอาจจะทำได้แค่ปีเดียวเพราะว่าอะไรครับคุณติดลบเดือนละ 700,000 ปีหนึ่งก็12 7 84 8 ล้าน4ไอ้8 ล้าน 4ที่คุณหามาเติมมันไม่ใช่เงินจากธุรกิจมันเป็นเงินกู้ที่คุณไปกู้คนอื่นมา ที่คุณไม่ไปจ่ายซัพพลายเออร์แทนที่จะเอาเงินไปจ่ายซัพพลายเออร์คุณไปดึงเงินซัพพลายเออร์เพื่อเอามาจ่ายหนี้ธนาคารผ่านไป1ปี cash flow คุณกลายเป็นคุณไปติดลบเพิ่มขึ้น8ล้านกว่าติดหนี้ซัพพลายเออร์ติดหนี้ญาติพี่น้องทรัพย์สินที่เคยมีอยู่ขายทิ้งเกลี้ยงสุดท้ายคุณก็ไปตายในปีที่2อยู่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับข้อแรกต้องบอกว่า คุณต้องมองให้ขาดมองให้ทะลุว่าคุณจะแก้หนี้ยังไงจะจ่ายหนี้ตรงไหนนะครับนี่เข้าใจแล้วนะข้อ2คือคุณต้องกำหนดเส้นตายของตัวเองนะเขาเรียกว่ามี deadline นะ deadline ว่าอะไรเช่น เรามีหนี้บัตรเครดิตเอ้ยมีหนี้บัตรเครดิตอยู่3ใบบัตรเนี้ยวงเงินน้อยสุดผมจะใช้เวลาปีครึ่งผมจะต้องปิดบัตรนี้ให้ได้ ปิดบัตรจบยกเลิกบัตรเลยนะคุณต้องมี deadline ให้กับตัวเองนะครับหรืออีก2ปีผมจะเคลียร์หนี้รถให้จบ เพราะมันก็ต้องผ่อนอีกแค่2ปีอยู่แล้วนะรถมันทำอะไรไม่ได้แล้วก็ต้องผ่อนตามนั้นไปแต่เราก็จะบอกว่าไอ้รถคันนี้ผ่อนอีก2ปีแล้วผ่อนหมดเนี่ยเราจะไม่ซื้อรถใหม่อีก3ปีนะเราเอาเงินที่ผ่อนเนี่ยมาซ่อมรถเก็บงานให้มันเนียบไปเลย นะผ่อนเดือนละ 15,000 เอาเก็บเงินสัก4เดือนก็ได้ 60,000 แล้วเอาไป เคลียร์เครื่องเคลียร์ช่วงล่างให้เนียบเลยแล้วก็ขับมันไปอีก2ปี ต้องวางแผนไว้แบบนั้นว่านะครับกำหนดเส้นตายว่าจะจบหนี้ก้อนนี้เมื่อไหร่ กำหนดเส้นตายแบบนั้นแบบนี้กำหนดไปนะนี่คือข้อที่2ต้องบอกว่าข้อแรกคือมองให้ทะลุถึงปัญหานะดูที่ cash flow ดูที่ความสามารถในการชำระหนี้ที่เกิดขึ้นจริง นะข้อ2คือกำหนดเส้นตายให้กับตัวเอง ข้อ3คือคุณต้องสร้างภาพว่าชีวิตหลังหมดหนี้คุณจะมีความสุขแค่ไหนมันจะเป็นแรงกระตุ้นให้คุณแล้วคุณจะได้รู้ว่าคุณหมดหนี้แล้วคุณจะทำอะไรคุณจะเป็นยังไงเพราะถ้าเกิดคุณไม่มีแผนที่ในใจตั้งแต่แรกคุณจะวนเวียนอยู่แบบนั้นนะนึกภาพออกไหมครับถ้าเราเนี่ย ไม่มีว่าเฮ้ยกูจะไปไหนกูจะไปไหนถ้ากูเดินออกจากบ้านกูไม่รู้จะไปไหน <laughs> คุณก็เดินวนไปวนมาอยู่แถวนั้นนะเพราะฉะนั้นคุณต้องมีแผนที่ในใจก่อนว่าไอ้ชีวิตหลังหมดหนี้คุณจะเป็นยังไง นะไม่ใช่ว่าไม่เคยคิดเลยว่าชีวิตหลังหมดหนี้กูจะเป็นไงคุณต้องนึกด้วยนะว่าเมื่อคุณหมดหนี้หมดสินหรือชีวิตหลังหมดหนี้แล้วคุณจะมีสภาพชีวิตคุณเป็นยังไงคุณจะมีความสุขและคุณอยากที่จะไปอยู่ตรงนั้นคุณต้องเริ่มเปลี่ยนวิธีคิดก่อนนะครับใช้คำนี้นะครับบอกว่าเริ่มเปลี่ยนวิธีคิดก่อนที่จะเปลี่ยนวิธีจ่ายเปลี่ยนวิธีคิดของตัวเองก่อนแล้วค่อยไปเปลี่ยนวิธีการจ่ายหนี้ นะครับคนที่คิดว่าจ่ายได้ก็ต้องจ่ายหลายคนเป็นแบบนั้นนะ จ่ายหนี้ได้ก็ต้องจ่ายเขาไป นะครับแล้วก็เขาเรียกว่าอย่าใช้ความรู้สึกผิดนำทางอย่าใช้ความรู้สึกผิดการแก้หนี้การเป็นหนี้อย่าใช้ความรู้สึกผิด เอาเป็นว่าถ้าคุณเป็นหนี้เขาเนี่ยคุณเป็นหนี้สินเชื่อธุรกิจเนี่ยคุณมีหลักทรัพย์ค้ำประกันคุณเป็นเจ้าของโรงงานคุณมีโรงงานเป็นค้ำประกันคุณจะไปรู้สึกผิดเรื่องอะไรถ้าคุณจ่ายเขาไม่ได้เขาก็ยึดโรงงานคุณอยู่แล้วคุณจะผิดเรื่องอะไรสินเชื่อบัตรเครดิตสินเชื่ออะไรก็ตามมันไม่มีหลักประกันแต่มันดอกเบี้ยมันแพงมากนะครับหรือสุดท้ายคุณไม่จ่ายมันมาอายัดเงินเดือนคุณก็ได้ไม่ต้องรู้สึกผิดหรอกนะ ผมแค่บอกอย่ารู้สึกผิดแต่รู้สึกกลัวดีกว่านะครับแล้วคุณต้องใช้กลยุทธ์และข้อมูลนะครับเขาบอกว่าคุณต้องรู้วิธีคิดนะต้องเปลี่ยนวิธีคิดก่อนไม่ใช่รู้วิธีคิดเปลี่ยนวิธีคิด แล้วเดี๋ยวคุณจะเปลี่ยนวิธีที่คุณจะจ่ายหนี้ยังไงนะครับต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับหนี้เยอะเนี่ยนะครับไม่น่ากลัวนะหนี้เยอะไม่น่ากลัวแต่ที่จะน่ากลัวคือคุณไม่รู้แผนว่าจะหลุดหนี้ยังไงต้องบอกว่าอย่างนี้คลิปวันนี้นะครับต้องบอกว่าคุณไม่จำเป็นต้องเข้าใจทุกเรื่องในวันเดียววันนี้ที่ฟังผมอะคุณไม่ต้องเข้าใจนะแต่ถ้าเกิดคุณเริ่มคิดให้ถูกและคุณเข้าใจคือไม่ต้องเข้าใจทั้งหมดอะแต่คุณเข้าใจว่าไอ้คุณต้องเปลี่ยนวิธีคิดคุณอย่าไปแก้หนี้ด้วยระบบที่เจ้าของระบบมันวางให้คุณนะหลายคนจะบอกว่าเฮ้ย เนี่ยหลายคนจะชอบพูดแบบนี้นะโดนระบบวางไงเฮ้ยถ้าเราไม่จ่ายเขาเราเป็นประวัติไม่ดีเราติดประวัติเครดิตบูโรนี่ เราจะกู้อะไรอีกไม่ได้แล้วนะ น่าจะกวนแบบนี้โดนฝังกันแบบนี้นะโดนถึงแบงก์ชาติก็จะฝังเรื่องแบบนี้ถ้าหลายคนคิดว่ากูไม่กู้อะไรอีกแล้วกูไม่กู้แล้วบ้านกูก็มีแล้วรถกูก็มีแล้ว นะทุกอย่างซื้อเต็มบ้านหมดแล้วไม่จำเป็นต้องกู้อะไรอีกแล้วก็ได้เพราะนั้นเนี่ยไม่ต้องไปกังวลหรอกว่าคุณเป็นหนี้เสียหรือเริ่มจ่ายไม่ตรงหรือเริ่มดึงเกมเพื่อที่จะจ่ายหนี้แบบฉลาดเนี่ยคุณอาจจะต้องมีประวัติเครดิตบูโรเสียเนี่ยคุณไม่ต้องไปกลัวหรอกครับเชื่อผมประวัติบูโรเสียคุณสร้างบูโรใหม่ขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ได้ นะแต่ถ้าเกิดคุณไปรักษาประวัติเครดิตบูโรของคุณไว้ยิ่งชีพนะแบบลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ เสียอะไรนะเสียชีพอย่าเสียสัตว์เสียเข็มขัดอย่าเสียกางเกงอะไรของเขานะตลกของเขาอะแต่แค่บอกว่าอย่าไปกลัวการเสียเครดิตบูโรอะไรให้มันมากมาย นะเครดิตบูโรผมว่าเสียเละเทะเลยทุกวันนี้ผมก็กลับมาดีผมก็กลับมาสร้างใหม่ได้ อย่าไปกลัวนะสุดท้ายต้องถามว่ากลัวประวัติเครดิตบูโรเสียอยากจะรักษามันไว้รักษาได้เปล่าล่ะ รักษาได้หรือเปล่านะผมถึงบอกว่าคุณต้องอะไรนะ มองปัญหาให้ทะลุอย่างโง่ใช้คำนี้ <laughs> ผมไม่ได้ว่าพวกคุณนะเอาว่าใครโง่ก็รับไปแล้วกันแต่อย่างโง่ดิอย่างโง่ดิมองปัญหาให้ชัดมองปัญหาให้ทะลุมองให้ขาด มองแบบคนฉลาดนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวกลายเป็นว่าคลิปนี้ไปทะเลาะคนฟังเป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วกันแต่แค่บอกว่าคุณต้องมองปัญหาให้ทะลุแล้วให้ขาดอย่าไปคิดตามระบบที่มันบอกไม่งั้นคุณไม่มีทางแก้หนี้ได้หรอกเพราะนั้นเนี่ยคุณต้องเริ่มจากมองให้ขาดและ2คุณต้องรู้ว่าคุณจะเริ่มได้ให้มันจบเมื่อไหร่ นะมีกำหนด deadline ให้ตัวเราเองนะครับและ3คือลองนึกภาพตัวเองดูว่า ในวันที่คุณหมดหนี้คุณจะมีความสุขแค่ไหน นะคุณจะเดิน อะไรนะฟังเพลงอยู่บนยอดดอยยอดภูเขาแบบมีความสุขกูไม่มีพันธนาการด้วยการเป็นหนี้แล้วถึงแม้จะได้เงินต่อเดือนน้อยลงก็มีความสุขเพราะไม่ต้องไปจ่ายหนี้ใคร ลองจินตนาการภาพตัวเองแบบนั้นแล้วคุณจะได้อยากไปถึงจุดนั้น นะครับก็เป็นกำลังใจให้ลูกหนี้ทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้วนะฮะผมเองก็เคยหลุดหนี้ไปแล้ว หลุดหนี้ไปหมดจนสบายใจมีความสุขตอนนี้กลับมาเป็นหนี้อีกแล้ว <laughs> เป็นหนี้รถผมเป็นหนี้รถหนี้อื่นผมไม่ได้เป็น นะรถเอาไว้ใช้งานนะเพราะฉะนั้นการเป็นหนี้คุณต้องสร้างหนี้ให้มันเกิดประโยชน์ แล้วไม่ต้องไปกลัวการเป็นหนี้ถ้าคุณสร้างหนี้ให้มันเกิดประโยชน์นะโอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ